สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ พอดีวันนี้ตอนแรก เกมเปิด CBD ใช่ไหม ผมว่าเขาแจก DE ผมว่าเดี๋ยวผมจะมาลองผสมดูผสมของดูสรุปครับ <laughs> ผมซื้อของเตรียมเรียบร้อยแล้ว 50 ชิ้น ซื้อหน้าใช้ DE มา 50 ชิ้นนะ แล้วก็ซื้อกล่องผสมมาเรียบร้อย สรุปพอจะมาผสมครับ เดี๋ยวให้ดูคอนโตมิกเพิ่งระบบนี้ยังไม่เปิดได้บริการ แล้วผมต้องซื้อของมาทำไมเป็น5 นาที10 นาทีเนี่ย นอนตายแป๊บได้ไหม มันจะมีท่า นะ เอื้อ นอนตายเลย อุตส่าห์กดมาตั้งนาน โอเค เดี๋ยวเรา ในเมื่อ มันพลาดไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเล่นรหัสใหม่แล้วกัน แต่สังเกตชื่อไว้ครับ วันที่ 14 เดือนหน้านะครับ กาเบอร์ 31 ครับ ไป เราลองย้ายเท้าไปใช้หน้ากัน ไปย่อยของเล่นดีกว่าว่าจะได้อะไรบ้าง ไม่รู้ว่าจะย่อยได้หรือเปล่า ดูไชน่านี่ลงเหลงเลย ไม่มีผู้คนเลย ผู้คนขุดไอ้นี่กันอย่างเดียวเลย ไป Nano Machine ยังได้อยู่ทุกคน ไหน เรามาเริ่ม ย่อยของกัน ได้ม้วนกับอันนี้ แวะได้ม้วน ปิ๊ด ได้ม้วนกับอันนี้ แล้วเดี๋ยวเราเอาสัก5 ครั้งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้อะไรบ้าง โอ้ยโอเค น่าจะ5 ครั้งแหละ เดี๋ยวสิเราได้อะไรบ้าง เราได้ Blue Lightning Shock 2 อัน แล้วก็เป็น pink แล้วก็ม้วน 2 อัน ซึ่ง มันเป็นเกรดอันนี้เกรดแรนี่คือต่ำกว่า Legend นี่คือสูงกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันไว้แลกของระดับไหน นี่ครับทุกคน เราสามารถแลก Unique Score นี้ได้ นี่อัน pink เราสามารถ มันต้องใช้ rare ใช่ไหม ปุ๊บ Attack เพิ่ม1เราแลกอะไรไม่ได้หรอก แต่ว่าแบบมาดูเฉยๆ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคน ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้มาดูความเอ๋อที่แบบเตรียมจะผสมของแล้วก็ ถูกเกมแกงนะครับว่าเพราะว่าตอนไปเทสมันเปิดได้ เอ้ยผสมได้แต่ตอนนี้ผสมไม่ได้ โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ